สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาฟังเรื่องเล่าหลวงปู่ฟัก กับวิญญาณซีอุยกันครับ ในปีพ.ศ. 2516 ขณะที่โยมบิดาของพระอาจารย์ฟักป่วย ต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราช ญาติมิตรพี่น้องก็เหมารถจากจันทบุรีไปเยี่ยม แล้วชวนกันไปดูพิพิธภัณฑ์ของโรงพยาบาล ซึ่งในพิพิธภัณฑ์นั้นมีร่างของนายซีอุยแซ่อึ้ง นักโทษฆ่าและกินเครื่องในเด็กถูกวางแสดงอยู่ด้วย เมื่อพากันเดินผ่านร่างซีอุย ซึ่งขาซ้ายมีกระดูกโผล่ออกมา เข้าใจว่าเป็นผลมาจากโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจยิง นายเบ้งหนึ่งในคณะพูดขึ้นว่า ซีอุยนี่แซ่เดียวกับเตี่ยเลย ว่าแล้วชาวคณะก็พูดต่างๆนานาเช่น ยายระเวงบอกสมน้ำหน้า และคิดในใจว่าทำตัวไม่ดี อยากไปกินเด็ก สมควรแล้วที่ซีอุยมามีจุดจบแบบนี้ แต่ยายสาวกลับปรามญาติพี่น้องไว้ไม่ให้พูดอย่างนั้น อีกทั้งพูดในทำนองแสดงความเห็นใจซีอุยด้วย นอกจากนี้ยังซื้อน้ำเก๊กฮวยมาถวายพระอาจารย์ฟัก เพื่ออุทิศส่วนบุญให้นายซีอุยด้วยความสงสาร พอกลับถึงจันทบุรี ต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้าน พระอาจารย์ฟักก็กลับวัด แต่สักพักก็มีผู้กระหืดกระหอบมาตามพระอาจารย์ฟักโดย เรียนท่านว่ายายระเวงถูกผีเข้า
เมื่อพระอาจารย์ฟักไปดูยายระเวงที่บ้านหมอสวัสดิ์ซึ่งเป็นแพทย์อยู่โรงพยาบาลพระปกเกล้านั้น พบว่ายายระเวงซึ่งเป็นคนไทยแท้และเป็นญาติกับท่านเอง ไม่เคยพูดภาษาจีนได้แม้แต่คำเดียว กลับพูดภาษาจีนปลอและเดินขาลากไปมาในบ้าน เอ่ยปากขอกินน้ำชาข้าวต้มและปลาเค็ม โดยพูดภาษาจีนแต้จิ๋วว่า จะกินข้าวต้มกับปลาเค็ม ภายหลังขณะที่ท่านอาจารย์เล่าให้ฟัง เมื่อถึงตรงนี้ท่านจะออกเสียงเน้นๆเป็นภาษาจีนด้วยว่า ไอ้เจียมวยผัวเกี่ยมฮึ ซึ่งเขาก็จัดเตรียมสิ่งที่ต้องการไว้ให้แล้ว ตั้งแต่ก่อนที่พระอาจารย์ฟักจะไปถึง แต่ยายระเวงไม่สามารถรับประทานได้ เมื่อท่านมาถึงแล้วเอ่ยปากอนุญาตบอกให้กินได้ ปรากฏว่ายายระเวงสามารถกินข้าวต้มร้อนจัดๆหมดได้ทั้งหม้อ โดยตักใส่ชามใช้ตะเกียบพุ้ยข้าวต้มเข้าปากอย่างหิวโหย เหมือนขาดอาหารมานาน หิวมากไม่เคยได้กินเลย เสียงผู้ชายพูดภาษาจีนผ่านปากยายระเวงออกมา พออิ่มแล้วพระอาจารย์ฟักจึงถามว่าเป็นใครมาจากไหนให้เล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยสิ ชื่อซีอุย ตามชาวบ้านมาจากศิริราช ชาวบ้านที่พากันล้อมอยู่ตาเหลือก โดยเฉพาะชาวคณะที่พากันไปศิริราชมาหมาด
มีคนพูดว่าแซ่เดียวกับเตีย เลยเข้าใจว่าเป็นญาติกัน จึงตามมาขออยู่ด้วย เสียงผู้ชายผ่านปากยายระเวง พร้อมเล่าถึงวิธีการตามมาขออยู่ด้วยว่า ขึ้นรถมาด้วย พอมาถึงเมืองจันทร์คณะแวะส่งนายเบ้งเป็นคนแรก ปรากฏว่านายเบ้งขณะกำลังจะลงรถได้หกล้ม ซีอุยบอกว่า เป็นเขาเองที่กระโดดตามจะเข้าร่างนายเบ้ง แต่ผ่านเข้าประตูบ้านไม่ได้ เพราะมีคนแก่เฝ้าอยู่ เลยตามไปบ้านคนชื่อสาว เพราะเห็นว่าเป็นคนใจดี ปรากฏว่าไปถึงบ้านยายสาวแล้ว เจอกำแพงบ้านเขาสูงใหญ่มาก เข้าไปไม่ได้ ไปที่วัดถึงเชิงเขา มีคนมาไล่ตี ห้ามไม่ให้ขึ้น เลยตามมาบ้านยายระเวง เพราะเห็นเข้าออกสะดวกดี ไม่มีสิ่งกีดขวาง ซีอุยเล่าว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา ได้รับความทุกข์ทรมานมาก ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ฟักคราวนี้แล้ว อยากขออยู่ด้วยเลยได้ไหม แต่ท่านบอกให้กลับไปอยู่ที่ศิริราชตามเดิม เพราะเกรงญาติโยมที่มาวัดจะกลัว ซีอุยก็อิดเอื้อนว่า หนีออกมาแล้ว ถ้ากลับไปจะถูกทำโทษ อยู่ที่เก่าไม่มีความสุข ขออยู่ด้วยเถอะ พระอาจารย์ฟักเลยสอนให้ท่อง พุทโธ ธัมโม สังโฆ ก็แปลก แค่คำง่ายๆประโยคเดียวนั้น กว่าซีอุยจะจำได้ ก็ท่องแล้วท่องอีกเป็นเวลานานมาก เป็นเพราะว่าในสมัยมีชีวิตอยู่ เขาไม่เคยสนใจเรื่องของพระศาสนาเลย
เมื่อเขาออกจากร่างยาระเวงไปแล้ว ขณะที่ทุกคนกำลังนั่งพูดคุยกันต่อนั้น สักพัก ยาระเวงก็เกิดอาการกำเริบขึ้นมาอีก ซีอุยเข้าร่างยาระเวงอีกหน คราวนี้บอกขึ้นว่า รถมันเต็มกลับไม่ได้จริงๆ ขออยู่กับท่านเถอะ เพราะท่านอาจารย์ใจดี พระอาจารย์ก็ว่า ให้ไปรอรถอีกคัน คันนี้ไม่เต็มแน่ๆ ซีอุยก็ฟัง พอออกจากร่างยายระเวงคราวนี้ ซีอุยก็ไม่ได้กลับมาอีก เมื่อเล่าเรื่องนี้ พระอาจารย์ฟักบอก ที่ซีอุยว่าเข้าบ้านยายสาวไม่ได้ เพราะมีกำแพงสูงใหญ่นั้น ที่จริงแล้วรั้วบ้านยายสาวเป็นแค่รั้วลวดหนามกั้นเท่านั้น แต่เพราะยายสาวเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระ จึงทำให้พวกสัมภเวสีไม่สามารถเข้าบ้านได้ เหตุที่ท่านเล่าเรื่องนี้ก็เพราะต้องการให้ลูกศิษย์เห็นประโยชน์ของการสวดมนต์ และต้องการให้ลูกศิษย์มันสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อภพภูมิต่อไปจะได้ไม่ลำบาก คนที่ทำไม่ดีไว้ เมื่อตายไปไม่มีใครคิดถึง ไม่มีใครอุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้ ก็จะเหมือนซีอุยที่ต้องพบกับความทุกข์หิวโหยอยู่ตลอด เนื้อความทั้งหมดนี้ได้มาจากการรวบรวมตามคำบอกเล่าของคนที่เกี่ยวข้องในครั้งนั้น ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีชีวิตอยู่หลายคน ไม่ว่าคุณยายระเวง ผู้ถูกซีอุยสิงร่าง ซึ่งเป็นญาติและเพื่อนรุ่นพี่ของพระอาจารย์ เป็นผู้ที่ท่านเรียกว่าเจเวง ป้าหวา ทิดสว่าง รวมทั้งพระอาจารย์ฟักเล่าไว้ เพื่อให้ได้เนื้อเรื่องที่สมบูรณ์ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากหนังสือ สันติธรรมโมบูชา หลวงปู่ฟัก สันติธรรมโม วัดพิชัยพัฒนาราม เขาน้อยสามผาน จันทบุรี
เรื่องนี้สอนให้เห็นประโยชน์ของการสวดมนต์ การทำบุญและความเมตตา เพราะผู้ที่ทำความชั่วไว้ เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว จะพบความทุกข์ทรมานอยู่ตลอด ไม่มีใครอุทิศบุญให้ทำให้สภาพจิตของวิญญาณติดค้าง
ข้อเท็จจริงและข้อสงสัยเกี่ยวกับซีอุย จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เช่น สื่อมวลชน วารสาร เว็บไซต์ราชการ สามารถแยกแยะข้อเท็จจริง และข้อสงสัยดังนี้ ข้อเท็จจริง หรือหลักฐานชัดเจน ซีอุยถูกจับกุมในคดีฆ่าเด็กชายสมมุล และถูกศาลพิพากษาประหารชีวิตเมื่อ 16 กันยายน พ.ศ. 2502 มีคำรับสารภาพว่ามีการชำแหละศพ และแยกชิ้นส่วนอวัยวะภายใน เช่น ตับและหัวใจ ผลตรวจสภาพจิตของซีอุย พบว่าไม่พบความผิดปกติทางจิตที่จะยกเว้นโทษ หลังตาย ร่างซีอุยถูกเก็บในพิพิธภัณฑ์นิติเวชศาสตร์ศิริราช จนกระทั่งมีการฌาปนกิจในปีพ.ศ. 2563 ข้อสงสัย หรือยังไม่มีหลักฐานยืนยัน ไม่มีหลักฐานศาลหรือชันสูตรทางนิติเวชศาสตร์ ที่ยืนยันว่าอวัยวะที่หายไปเป็นของมนุษย์ และถูกกินจริง การรับสารภาพบางส่วนอาจเกิดจากความกดดัน หรือสื่อความหมายที่เกินความจริง เรื่องมนุษย์กินคนถูกสื่อและผู้คนขยายความทำให้เกิดภาพลักษณ์สยองเกินจริง จำนวนคดีและความเกี่ยวข้องกับคดีอื่นๆ ยังมีความคลุมเครือ และบางคดีอาจไม่เกี่ยวข้องโดยตรง ธรรมะที่ได้จากเรื่องราวนี้ทำให้เราได้เห็นว่า การทำความดีสร้างบุญ การสวดมนต์ การสร้างกุศล ช่วยปกป้องวิญญาณและจิตใจ แม้กับผู้ที่เสียชีวิตแล้ว ก็ยังสามารถได้รับอานิสงส์ ความเมตตาไม่แบ่งแยก พระอาจารย์ฟักให้โอกาสซีอุย แม้จะเป็นผู้ทำความชั่ว ให้ได้เรียนรู้และฝึกท่องพุทโธ ธัมโม สังโฆ ผลของการทำบาป ผู้ที่ทำความชั่วไว้ แม้ในโลกนี้อาจถูกลงโทษแล้ว แต่ในโลกหลังความตายอาจยังทุกข์ทรมานอยู่ การแยกข้อเท็จจริงจากเรื่องเล่า การเข้าใจข่าวสารหรือเรื่องเล่าที่มีความสยอง ต้องใช้สติและหลักฐาน ไม่เชื่อเพียงสิ่งที่เล่าต่อๆกัน